พามาเบิ่งผักพี่น้อง ผักงามงาม ผักแต่เก่าแต่ก่อนพ่อแม่เราพากิน อันนี้ขมขาลัง อันนี้บีปะกัง อันนี้ผักแพว
หอมนะครับซื้อไว้ติดตัวติดขั้วไว้ก็ดีหอมแดงพริกแห้งกระเทียมมาบริการที่หน้าบ้านข้างขึ้นแล้ว
แต่ละผักจะมีเอกลักษณ์ของเขา
หอมแดงกระเทียม
รสชาติเป็นของตัวเอง
สนใจหอมแดงกระเทียมมาบริการที่หน้าบ้าน
แซ่บคือกัน ต้นนี้ใบชะพลูครับ ต้นนี้แคนา เอาฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อ ช่องน้องใหม่